สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่นี่สวนรวมพันไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้พามาดูบอนสีนะคะวันนี้ไม่ได้พามาดูฤาษีผสม อันนี้เป็นบอนสี ตอนดีได้มาได้มาในชื่อทวีลาภค่ะเพื่อนๆเป็นบอนสีที่ สวย สวยมากอีกสีหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ เออ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะแต่ว่าที่สวนก็ได้แยกไว้แล้วด้วยแต่ว่ามันยังไม่โตค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่แล้วก็ ลายใบ ลายใบจะสวยมากค่ะเพื่อนๆสีแดงสุดเลยนะคะแล้วก็เขาจะมี จะมีลายในตัวใบของเขาอะค่ะนี่ค่ะ อืม ตอนได้มาได้มาในชื่อทวีลาภค่ะเพื่อนๆคือเห็นแล้วแบบสะดุดตาเลยค่ะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยค่ะใครที่เป็นสาวกบอนสีนะคะ รีบหามาเลี้ยงเลยนะคะสีนี้เป็นสีที่ใบใหญ่ แล้วก็ สวยใบสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ดีต้นนี้ไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะเพื่อนๆเลี้ยงนอกตู้ค่ะ แต่เขาก็โตได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ทวีลาภนะคะเพื่อนๆต้นนี้บอนสี มีนามว่าทวีลาภ เดี๋ยววันหลัง วันหลังจะพามาดูใหม่นะคะเพื่อนๆพันไม้ในสวนของเรามีอีกเยอะค่ะหลายหลายชนิด นี่พามาดูทวีลาภค่ะวันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ